เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสกินใหม่นะครับ ชื่อว่า Lantern Merchant Gilder นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นสกินที่แปลว่า พ่อค้าขายโคมไฟกิลเดอร์นั่นเองนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นี่ก็ บอกเลยสกินนี้นี่โดนเหมากระดานครับผมประมาณ1,000 กว่าบาท <laughs> โคตรแพง มา
ไปด้วยกัน
ก็กิลเดอร์นี่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเซตนี้นะครับผมเป็นเซตที่ของโลไม่ได้ออกอะไรไม่ได้ออกล้างไม่ได้ออกเปิดตานะถ้าแบบว่าไม่ได้โดนแก๊กอะไร
I'm peculiar about lamps, lanterns,
ประมาณนี้นะครับ Holy Thunder นะครับผม
and all other types of light.
นี่หมัดอย่างสวยเอาดิ เจอคลิกสิก นี่จะมาโดดเรา stun โอ้โหแล้วนี่ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วมากมาจากไหนก่อน สวยดีนะเอฟเฟกต์หมัดสวยเลย นี่ไงเอาดิ ท่าสองก็ เฉยๆนะท่าสองนะครับ ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์เกาะอะไรของมันเนี่ยจะสวยนะครับผม skin นี้นะครับเนี่ยอันเนี้ยสวยนะครับ แต่ส่วนท่าสองท่าหนึ่งนี่ เฉยๆอ้าวเดิน first blood ไปแล้ว <laughs> โคตรเร็ว รองเท้าลด cooldown เฮ้ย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  flick มาปาด เอาดิ เฮเดนดอร์ ฝั่งเรานี่ซีซีโคตรแน่นนะครับมีผมมีเอเซนก้า มีแวน แน่นเวอร์ครับผม รอไปก่อนนะครับเล่นกิลเดอร์นี่คือ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยกดท่า2ยิงไปเรื่อยๆรอจังหวะกด ulti สวยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเฮ้ย stun ไปหนึ่งทีเมื่อกี้แวน stun สวยโอ้ยโดนหอกครับผม คือมันเป็นตัวละครที่แบบว่า ผมชอบเล่นเวลาที่แบบสิ้นคิดจริงๆนะครับมวยนี่มันต่อย เฮ้ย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  โอ้โหเกือบโดนดูดเมื่อกี้
It's a limited edition.
มีอยู่แถวนี้ไหมกบ
Don't touch it if you can't afford it.
มวยเดี๋ยวมันต้องเจอผม แป๊บนึงนะมวย late game stun ไม่โดนเมื่อกี้แวน stun กงจักรสวยอยู่ ยิงไปเรื่อยๆครับผม เอเซนก้าเด้ง stun ไปหนึ่งที ผมว่ารอต่อไปก่อนก็ได้นะครับผมเกมนี้ เมื่อกี้ต่อยเราใช่ไหมมวย <laughs> ต่อไปเรื่อยๆครับผม
I'm peculiar about lamps, lanterns, and all other types.
ฉีเข้าข้างฉีเข้า ข้างฉี ulti เอาเฮ้ยโอ้โห ล้าง ulti เฉย ตายอยู่ดี เอฟเฟกต์ ulti เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันเฉยๆนะครับ <laughs> รู้สึกว่ากิลเดอร์ ห่วงยางจะเท่กว่า ไม่โดน ฟาร์มไป ยิ่ง late เรายิ่งแรง นี่ต่อไปเรื่อยๆครับ ผมว่าเดี๋ยวเน้นป้อมล่างดีกว่านะครับผม แวนมา ฮายาลงล่าง
Exchange if you break any of them.
สตันไปไม่โดนครับเมื่อกี้ กบมา เฮ้ย นี่ไงสวยๆครับผมสวยๆสวยๆแล้วยิงโอ้โห ผมยิงไม่โดนเฉยเลยเพื่อนๆมือไม้มันสั่นว่ะเฮ้ย เอเลนดอร์จะตายอยู่ครับ สลิมก็จะตายอยู่ในย่านนี้หรือเปล่าสลิม ไม่โดน โอ้โห เมื่อกี้ถ้าผมยิงท่าสองโดนนี่อย่างนั้นก็อีกหนึ่งศพนะครับ
Don't touch it if you can't afford
ไม่เป็นไรครับผม เล่นไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเราก็ได้คิวเชื่อผม เอเลนดอร์มา โดนกบอ่ะไม่เป็นไร ยิงโดนก็ยังโอเคครับ สำหรับการเล่นกิลเดอร์เอ้ย โอ้โหยกสวยโอ้โหมัน flick เอาโดนกบอีก ได้อยู่ ยังไงจังหวะนี้ อยู่กันหลายตัวก็โดน stun หมู่กบจะดูด ล็อกขาไปหนึ่งทีเอามันมีแข็งหมดเพื่อน ยังไง สวยอยู่ครับ เกือบพลาดครับผม ได้อยู่ครับได้อยู่เกมนี้
Only my lights shine this brilliantly.
ยิงไป ยิ่ง late game มวยกับเอเลนดอร์นี่ยิ่งจะยืนไม่ได้นะครับสลิมอีกตัวหนึ่ง ยิ่ง late game นี่คือผมยิงทีนี้หน้าแตก ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่รีบเล่นนี่ผมบอกเลยว่า โดนผมยิงต่อไปเรื่อยๆนี่ก็สู้ไม่ได้นะ นี่รอจังหวะไปครับ แวนเราเริ่มแรง ได้อยู่ กบ สไลด์ไปยิงไม่อยู่แล้ว เล่นกิลเดอร์ก็เล่นประมาณนี้นะแบบว่าพยายามยิงตัวหลังตัวบางๆนะครับ มวย ผลักไปหนึ่งทีเอเลนดอร์เข้าข้างเพื่อนสวยครับยังไง ยิง ulti เอาเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนมีล้างวะเฮ้ย มวยครับผมมวยมันจะต่อยไป เมื่อกี้นี่ผมจะผลักคลิกสิกเข้า ไม่ตายครับผมมวย เมื่อกี้คลิกสิกมัน flicker นะครับถ้าไม่งั้นนี่โดนผมผลักเข้านี่คือตายอีกตัวหนึ่ง ต่อไปเรื่อยๆครับ เอ้า ยังไงยิงไม่โดนใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ยิงโดน2ตัวครับผม มันจะดูดเพื่อน เรียบร้อยครับ ต่อไปเรื่อยๆครับผมกิลเดอร์ เมื่อกี้สลิมนี่โดดทันนะครับ เอเลนดอร์ ยังไงผลักไปหนึ่งที stun 3ครับผม ถอยไปเอเซนก้าเอามันติดหินมันติดหินเพื่อน โอ้ผลักไม่โดน stun ไปหนึ่งทีถอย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  มีมวยมา ไม่ต้องมาต่อยครับมวย <laughs> คือเวลาคลิกสิกดูดอะผมพยายามจะยิงมวยมันไม่ก็ยิงเอเลนดอร์นะครับเพราะว่ามันจะมาซ้อนต่อจากคลิกสิกไง แต่ถ้าสมมติว่าคลิกสิกดูด ฝั่งตรงข้ามมันมาต่อไม่ได้เอ้ยโดนหอกมันก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าแบบว่าฝั่งตรงข้ามมันต่อไม่ได้นะครับ ถอยดีกว่า ในย่านี้มีแน่ๆไม่มี ถอยครับ มานาหมดครับผม <laughs> มวยอยู่หญ้าด้านซ้าย
Not many have the power of light,
สตัน ไปหนึ่งทีไม่โดนครับคลิกสิก
and I'm the only one to earn a living by it.
โอ้โหดูดสวยโอ้โหอันตีไม่โดนโอ้โหไม่โดนอีก โอ้ยิงไม่โดน เมื่อกี้นี่กะอันตีตอนที่แบบมวยกำลังจะเข้าเนี่ยครับ ไปละมวย คือถ้าเมื่อกี้นี่ผมอันตีโดนมวยมันก็จะขัดอันตีของมวยได้นะครับ ไม่ทันจริงๆว่ะเพื่อน ยิงไป สวยอยู่เพื่อนเรามันเอาสุดยันป้อมครับผม
I invented my products with my unique gift,
ป้อมบนยังไม่ได้เลยนะครับ
fair and square.
เล่นกิลเดอร์นี่เล่น ต่อไปเรื่อยๆแบบเนี้ย <laughs> แต่เอาจริงๆถ้าเทียบกับความแรงสมัยก่อนนี่แรงกว่านี้เยอะนะครับ มันจะตอดเราครับ อายาเตะอยู่ไหน อยู่หญ้าด้านล่างใช่ไหม รอซ้อนด้วยนะเพื่อน ยิงเช็คหญ้า
Fancy my goods?
มีคนอยู่ครับผม
Well, who
เมื่อกี้หมัดมวยออกมา มันจะดูด เอเลนดอร์หญ้าข้าง ไม่อยู่แล้วนะครับ ยิงในหญ้าโฮลิทันเดอร์ไม่หายแสดงว่าไม่มีใครอยู่ นี่ก็ไม่มีใครอยู่ครับผม มวยมาตรงนี้ สลิม โดนหอก เฮ้ยสลิมเอเลนดอร์มันกันป้อมเหรอชี้ เรียบร้อยครับผมตายคู่ <laughs> โอ้โห เอาดิมวย โดน เอายังไง เลียวมะอยู่ตรงนี้ตบเฮ้ย เอาได้อยู่ครับ ผมนึกว่ามวยจะมาต่อยผมตายนะเมื่อกี้ มันไม่ต่อยครับผม ยิงต่อไป
It's a limited edition.
ต่อไปเรื่อยๆ โดนดูด โอ้โหมวยตายก่อน มาจังหวะนี้ ยิงไปอีกหนึ่งที อ่ะสวยอยู่ครับ ผมว่าจบบ้านแล้วนะแต่เกมนี้นะครับ คือ CC เราเยอะโคตรนะครับผมสตันไป เพื่อนเราไหวไหม แวนฟิกไปยิง ulti อัดหน้าครับผม
An enemy has
เรียบร้อยครับ
dominated.
คือเกมนี้นี่ก็ CC เราได้เปรียบเยอะมากนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมันแพ้ CC เยอะด้วยนะครับผม ก็เลยกลายเป็นว่าเกมแบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นโถมอะไรมากนะครับ เพราะว่ากว่าจะมาโถมได้ก็เจ็บตัวไปแล้วนะครับผม นี่31ดาวเราได้ MVP เป็นไง ยิงไปเรื่อยๆก็ได้
I made those blinding lights.
MVP ครับผม แต่ skin นี้สวยนะสำหรับ main กิลเดอร์ก็ต้องมีนะครับ อ้าวเจอกบเม็ดส้ม อันดับหนึ่งของประเทศครับผม <laughs> กบไม่ได้ดูดเลย ก็ถือว่าวันนี้มารีวิว skin ใหม่ของกิลเดอร์นะครับ1,000 กว่าบาทนะครับผม แล้วก็มาปะทะกับกบเม็ดส้มนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ